สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่บริเวณหน้าโรงเรียน อยู่เย็นวิทยาเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าไปทางถนนพุทธมณฑลสาย1กำลังพาทุกท่านเดินทางไปสำนักงานเขต ไฟฟ้าเขตคลองมอนครับ ไปการไฟฟ้าไปจ่ายค่าไฟกันครับ พาทุกท่านเดินทางไปดูเส้นทางเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เดี๋ยวตรงไปเลี้ยวเข้าสู่ถนนพานกพุทธมณฑลสาย 4 มุ่งหน้าไปทางแยกไฟฉายครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกันครับว่าเป็นอย่างไร อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย ตามไปเลยครับ เข้าสู่ถนนพานนกพุทธมณฑลสาย 4 มุ่งหน้าไปทางแยกไฟฉายไปทางศิริราชครับ ตะวันกำลังขึ้นครับ ดูสวยดีครับ สีสวยครับตะวันตอนยามเช้า แดดก็ส่องเข้าตาเหมือนกันครับ ต้องขับด้วยความระมัดระวัง เราขับตรงไปเลยครับ ตรงยาวเลย ด้านซ้ายวัดเพลงกลางสวนครับ วัดเพลงกลางสวนด้านซ้าย เราขับตรงไปครับข้างหน้าด้านขวามือเป็นตลาดดอกไม้ครับปากคลองตลาดใหม่อยู่ด้านขวามือต้องขับกลับรถไปอีกฝั่งหนึ่งข้างหน้าเป็นถนน ราชพฤกษ์ครับ เลี้ยวซ้ายไปทางจังหวัดนนท์ เลี้ยวขวาไปทางสาทรครับ เราขับตรงไป ด้านซ้ายมือเป็นตลาดเทพเจริญ9ตลาดขายของ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ขับขึ้นสะพานครับสิ้นสุดเขตตลิ่งชันเข้าสู่เขตบางกอกน้อยมุ่งหน้าตรงไปแยกไฟฉาย ข้างหน้าแยกไฟฉายครับเลี้ยวซ้ายไปบางพลัดไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เลี้ยวขวาไปท่าพระเดอะมอลล์ท่าพระครับตรงไปศิริราช พรานนกศิริราชตรงไปครับ เดี๋ยวเราขับตรงไป ช่วงนี้เขา กำลังก่อสร้างอยู่ครับสร้างอุโมงค์ลอดแยกไฟฉายไม่สามารถเลี้ยวขวาได้ครับเขาให้ไปกลับรถข้างหน้า เดี๋ยวเราขับตรงไปก่อนครับไปกลับรถข้างหน้าครับ กลับรถครับตรงนี้จุดกลับรถ กลับรถ ที่เห็นข้างหน้าเป็นวัดยางครับ กลับ รถแล้วมุ่งหน้าตรงไปยังแยกไฟฉายอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับแยกไฟฉาย เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์มุ่งหน้าตรงไปทาง แยกท่าพระ เห็นป้ายแล้วครับตรงสะพานลอยเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลยสะพานลอยไปครับ เลี้ยวซ้าย ตรงไปครับข้างหน้าเลี้ยวขวาเข้าสู่การไฟฟ้านครหลวงเขตธนบุรีขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ